สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังนั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Black Swan เป็นเรื่องราวของนีน่าหญิงสาวที่แสนสวยและเธอก็มีอาชีพเป็นนักบัลเล่ในโรงละครแห่งหนึ่งพร้อมกับที่เธอเนี่ยกำลังจะได้รับเลือกขึ้นสู่จุดสูงสุดของนักบัลเล่นั่นก็คือการเป็นราชินีหงส์แต่การที่เธอน่ะซ้อมหนักเกินไปและก็ถูกกดดันจากคนรอบข้างมันเลยทำให้สิ่งที่น่ากลัวน่ะเกิดขึ้นกับตัวของเธอและนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ราวเริ่มต้นมาที่นีน่าสาวนักบัลเล่ที่ใฝ่ฝันอยากรับบทเป็นหงส์ขาวที่เป็นตัวเอกจากละครบัลเล่เรื่อง Swan Lake เธอน่ะเล่าให้แม่ฟังว่าเธอน่ะใฝ่ฝันว่าตัวเองนั้นอยากจะเล่นเป็นราชินีหงส์ขาวแม่ก็เลยให้กำลังใจเธอเต็มที่เพราะตัวของแม่เองก็เคยอยากจะเป็นนักบัลเล่เหมือนกันเธอน่ะบอกกับลูกสาวว่านีน่าน่ะฝึกหนักแล้วก็ทุ่มเทกว่าใครๆจะต้องได้เป็นหงส์ขาวอย่างแน่นอนจากนั้นนีน่าเนี่ยก็นั่งรถไฟไปซ้อมเต้นซึ่งระหว่างทางเธอก็เห็นเบธหงส์ขาวคนปัจจุบันของคณะละครที่อยู่อีกโบกี้หนึ่งนีน่าเนี่ยก็พยายามจดจำท่าทางของเธอแล้วก็ทำเลียนแบบจากนั้นเธอเนี่ยก็ถึงโรงละครระหว่างที่กำลังแต่งตัวแล้วก็เปลี่ยนชุดอยู่ก็ได้ยินคนคุยกันว่าโรงละครเนี่ยกำลังจะเจ๊งเพราะไม่มีใครอยากดูนักบัลเล่อีกแล้วอีกคนเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่ามันยังไม่แน่หรอกผู้ชมเนี่ยอาจจะเบื่อหงส์ขาวแล้วก็มีคนลือกันมาว่าจะมีการเปลี่ยนหงส์ขาวใหม่จากนั้นสาวๆเนี่ยก็เริ่มนินทาเบธซึ่งเบธเนี่ยก็มาถึงพอดีทุกคนเนี่ยก็เลยเงียบเบธเนี่ยก็เลยบ่นว่าลงรถไฟผิดสายแต่ว่าก็ไม่มีใครเนี่ยคุยด้วยเลยเธอก็เลยบอกว่าโอเคไม่คุยก็ไม่คุยจากนั้นทุกคนเนี่ยก็เริ่มซ้อมเต้นกันและต่อมาลีรอยหัวหน้าคณะก็เข้ามาทุกคนเนี่ยก็เลยหยุดเพื่อจะถอดเสื้อและก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องถอดน่าจะเป็นการโชว์สรีระเพื่อจะคัดตัวเข้าแสดงรีรอยเนี่ยก็บอกให้ทุกคนเต้นต่อต่อมาเขาเนี่ยก็เดินไปแตะไหล่บางคนพร้อมกับเล่าเนื้อเรื่องไปด้วยเขาน่ะบอกว่าตัวเอกของละครนี้ก็คือหงส์ขาวหญิงรูปงามจิตใจดีผู้ที่โหยหาอิสรภาพแต่ว่าก็โดนคำสาปให้กลายเป็นหงส์และทางเดียวในการจะแก้คำสาปก็คือรักแท้จากเจ้าชายรูปงามแต่ว่าปัญหาก็คือหงส์ดำฝาแฝดชั่วร้ายของเธอที่ใช้เล่ห์เหลี่ยมเนี่ยเข้ามาจนเจ้าชายตกหลุมรักทำให้หงส์ขาวนั้นตรอมใจและกระโดดหน้าผาฆ่าตัวตายก่อนจะพบว่าความตายนั้นก็คืออิสระที่แท้จริงซึ่งรีลอยก็บอกว่าเขาจะเปลี่ยนหงส์ขาวคนใหม่และเธอคนนั้นจะต้องเล่นเป็นหงส์ดำด้วยจากนั้นรีลอยก็บอกให้คนที่ถูกแตะตัวน่ะซ้อมกันต่อไปส่วนคนที่ไม่ถูกแตะตัวนั้นจะต้องเข้าไปหาเขาที่สตูดิโอซึ่งนีน่าน่ะก็เป็นหนึ่งในนั้นต่อมานีน่าน่ะก็มาขอเข้าพบเขาที่สตูดิโอระหว่างที่รออยู่ก็เห็นเบธโวยวายแล้วก็ทำลายข้าวของในห้องแต่งตัวพร้อมกับตะคอกใส่เธอว่ามองอะไรจากนั้นน่ะก็เดินหนีไปต่อมานีน่าก็เข้ามาเต้นคัดตัวลีลอยน่ะก็ชมว่าเธอเนี่ยเยี่ยมมากถ้าเขาต้องการหงส์ขาวอย่างเดียวเธอคงได้บทนี้แน่ๆจากนั้นเขาก็สั่งให้นีน่าน่ะลองเต้นท่าหงส์ดำพอเธอเต้นเขาก็ด่าเธอยับว่าเธอน่ะแข็งกระด้างเกินไปหงส์ดำน่ะมันต้องยั่วยวนกว่านี้และหลังจากนั้นลิลลี่นักเต้นที่เพิ่งมาสมัครเข้าน่ะเขาเข้ามาที่สตูดิโอพอดีทำให้ลีลอยนั้นหันเหความสนใจไปหาเธอจนทำให้นีน่าน่ะถูกเมินกลับด้วยความผิดหวังเธอน่ะน้อยใจว่าเต้นหงส์ดำไม่ได้เลยแม่เนี่ยก็เลยบอกกับเธอว่าจะมีบทอื่นให้เธอน่ะเล่นอีกรับรองว่าจะเป็นบทที่โดดเด่นไม่แพ้หงส์ขาวอย่างแน่นอนถึงแม้แม่น่ะจะพูดอย่างนั้นแต่ว่านีน่าเนี่ยก็ยังไม่ถอดใจกับบทหงส์ขาวเธอซ้อมเต้นท่าหงส์ดำตั้งแต่เช้าตรู่จนนิ้วโป้งน่ะฉีกจากนั้นน่ะก็ไปบอกรีลอยว่าเธอน่ะเต้นท่าหงส์ดำได้แล้วและก็อยากขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งแต่ว่ารีลอยก็บอกว่าเขาให้บทนี้กับเวโรนิก้าไปแล้วนีน่าเนี่ยก็เลยเดินคอตกและออกจากห้องไปแต่ว่ารีลอยเนี่ยก็ปิดประตูกันไว้ และเขาเนี่ยก็ถามว่าทำไมถึงสิ้นหวังเร็วขนาดนี้ จากนั้นก็บอกกับเธอว่าเธอน่ะดีพอสำหรับหงส์ขาว แต่ว่าหงส์ดำเนี่ยไม่ต้องการความ perfect หงส์ดำต้องการความเป็นอิสระ ไม่ได้มีมาตรฐานมาชี้วัด เพราะเป็นตัวละครที่อยู่ในจุดที่เหนือการรับรู้ และเขาก็บอกให้เธอแสดงความเป็นหงส์ดำน่ะออกมา พอพูดจบเขาก็เข้าไปจูบเธอ แต่ว่าก็โดนเธอน่ะกัดปาก และเธอเนี่ยก็ออกไปจากห้อง ต่อมาเธอเนี่ยก็ได้ยินว่ามีการประกาศรายชื่อนักแสดงแล้ว เธอเนี่ยก็ทำหน้าเซ็ง และก็แสดงความยินดีกับเวโรนิก้า อีกฝ่ายเนี่ยก็เดินยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ และก็เดินไปดูที่ป้ายประกาศ พอดูเสร็จเธอเนี่ยก็เดินกลับมาด่านีน่า และก็ถามว่าเล่นมุกอะไรอยู่ ฉันนั้นไม่ตลกด้วยเลย นีน่าเนี่ยก็ไม่เข้าใจในสิ่งที่เธอพูด ก็เลยไปดูที่ป้ายประกาศทำให้เธอได้เห็นว่าตัวของเธอน่ะได้รับบทเป็นหงส์ขาวและก็หงส์ดำ จนทำให้เธอเนี่ยดีใจอย่างมาก และก็โทรไปหาแม่ ก่อนทั้งคู่จะมาฉลองกันด้วยเค้ก วันต่อมานีน่าเนี่ยก็พบว่าตัวเองถูกย้ายมาที่ห้องแต่งตัวของนักแสดงนำซึ่งก็เป็นห้องเก่าของเบธและวันต่อมารีรอยเนี่ยก็พาเธอไปที่งานปาร์ตี้ เขาควงนีน่าเนี่ยขึ้นไปบนบันได แล้วก็ประกาศปลดเบธในกลางอากาศ เขาขอบคุณเบธสำหรับทุกอย่าง เพราะก็บอกว่าเธอเนี่ยกำลังเกษียณแล้ว ต่อจากนั้นก็เปิดดาวดวงใหม่อย่างนีน่า นีน่านั้นรู้สึกอายที่เข้ามาแทนที่คนอื่น ก็เลยขอเข้าไปห้องน้ำ ระหว่างที่เธอเนี่ยกำลังล้างมืออยู่ก็เห็นว่ามีเล็บฉีกทำให้เธอเนี่ยพยายามจะแกะเล็บ แต่ว่าก็ดึงจนหนังนั้นหลุดออกมา จากนั้นลิลลี่เนี่ยก็เข้ามาในห้องน้ำ เธอแสดงความยินดีกับนีน่า และก็ขอให้เธอเนี่ยอยู่เป็นเพื่อนในห้องน้ำ แต่ว่านีน่าก็บอกว่าเธอต้องไปแล้ว และต่อมาลีรอยเนี่ยก็ควงเธอออกมาจากงานปาร์ตี้ เขาบอกให้เธอน่ะรอหน้างานก่อน เพราะว่าเขาจะขอไปหาแขกสักแป๊บเดี๋ยวจะกลับมา และพวกเราจะกลับไปกินเหล้าต่อที่บ้านของเขา ซึ่งระหว่างที่รอเนี่ยเบธก็เมาเละเทะ และก็มาด่าเธอว่าเป็นนางซัมซอน เธอคิดว่านีน่าต้องเป่าปี่กับรีลอยอย่างแน่นอนทำให้เธอได้บทนี้ไป รีลอยที่เข้ามาเห็นก็บอกให้เบธน่ะใจเย็นลงก่อน แล้วก็ควงนีน่าน่ะไปที่บ้านเขา พอถึงบ้านรีลอยเนี่ยก็บอกว่าอย่าคุยเรื่องบท เพื่อทำให้เธอเนี่ยเข้าถึงตัวละครมากขึ้น เขาถามนีน่าว่าเคยมีแฟนมาก่อนหรือเปล่า นีน่าเนี่ยก็เลยตอบว่าเคยมี เขาก็เลยถามต่อว่าชอบมี something ไหมนีน่าเนี่ยก็ไม่ตอบเพราะว่าเธอรู้สึกอึดอัด รีลอยเนี่ยก็เลยบอกว่าถ้าเป็นหงส์ดำแล้วก็เราต้องคุยกันเรื่องนี้ เพราะมันน่ะเป็นเรื่องปกติมาก จากนั้นก็มอบหมายให้เธอเนี่ยกลับบ้านไปช่วยตัวเอง พอกลับไปถึงบ้านนีน่าเนี่ยก็เล่าให้กับแม่ฟังว่าลีลอยน่ะพาเธอไปออกงานด้วย แม่เนี่ยก็เลยดีใจอย่างมากที่เธอกำลังจะกลายเป็นคนดัง แต่ว่าระหว่างที่นีน่าเนี่ยกำลังเปลี่ยนชุด แม่เนี่ยก็เห็นรอยข่วนที่แผ่นหลังของเธอ เธอก็เลยคิดว่านีน่าเนี่ยควรจะเครียดกับการฝึกก็เลยข่วนตัวเอง ถึงแม้นีน่าจะปฏิเสธว่าไม่ได้ทำแต่ว่าแม่ก็ไม่เชื่อเลยก็รีบพาเธอไปตัดเล็บ จากนั้นเนี่ยก็พานีน่าเข้านอน ระหว่างที่นอนอยู่เธอเนี่ยก็ช่วยตัวเองตามที่รีลอยบอก แต่ก็เลยไปเห็นว่าแม่น่ะอยู่ในห้องด้วย เธอเนี่ยก็เลยหยุดทำเช้าวันต่อมานีน่าเนี่ยก็ไปซ้อมแล้วก็ได้ข่าวว่าเบธน่ะประสบอุบัติเหตุถูกรถชน เธอก็เลยไปถามรีลอยว่าการที่เบธนั้นถูกปลดทำให้เธอน่ะโดนรถชนหรือเปล่า รีลอยเนี่ยก็เลยบอกว่าสิ่งที่เบธทำเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับนีน่าเลย เธอทำทุกอย่างจากด้านมืดของจิตใจตัวเอง ถึงมันจะสมบูรณ์แบบแต่มันน่ะก็อันตรายอย่างมาก เพราะอย่างนั้นผู้คนเลยเห็นเธอเป็นดาวเด่น ต่อมานีน่าเนี่ยก็ซ้อมจนดึก โดยเธอได้เต้นคู่กับเดวิดหนุ่มหล่อที่มารับบทเป็นเจ้าชาย ลีลอยเนี่ยก็ด่าว่าเดวิดเนี่ยเต้นได้เย็นชามาก เพราะว่าเดวิดเนี่ยไม่เคยนอนกับนีน่า ก็เลยไม่มีอารมณ์ร่วม จากนั้นรีลอยเนี่ยก็ไล่ทุกคนให้กลับบ้าน โดยให้นีน่ากับคู่ซ้อมเต้นเนี่ยอยู่ต่อ โดยที่เขาจะเป็นเจ้าชายเพื่อจะเล่นบทต่อเธอเอง แล้วรีลอยเนี่ยก็เริ่มเต้น แต่เป็นการเต้นที่มีการลวนลามเนี่ยอยู่ด้วย ทีแรกนีน่าเนี่ยก็พยายามจะขัดขืน แต่ว่าสักพักเนี่ยก็เริ่มมีอารมณ์ แต่พอนีน่าน่ะมีอารมณ์เขาก็หยุดทำ เขาบอกว่านี่คือการยั่วยวน เธอต้องทำแบบนี้ตอนเป็นหงส์ดำ แล้วเขาเนี่ยก็เดินจากไป ตัดภาพมาทางฝั่งของนีน่าอีกครั้งหนึ่ง เธอเนี่ยกำลังนั่งร้องไห้คนเดียว ลิลลี่ที่เข้ามาเห็นเนี่ยก็เลยถามกับเธอว่าลีรอยน่ะทำอะไรเธอหรือเปล่า เขาเข้มงวดกับเธอเกินไปไหม นีน่าเนี่ยก็ตอบเพียงแค่ว่าการฝึกวันนี้มันยากมาก เธอเนี่ยก็เลยถามว่าชอบลีรอยหรือเปล่า นีน่าเนี่ยก็เลยตอบว่าไม่ และก็เดินกลับออกไป พอมาถึงบ้านนีน่าเนี่ยก็ช่วยตัวเองในห้องน้ำแต่ว่าก็ดันเห็นผู้หญิงลึกลับคนหนึ่งที่มีหน้าตาคล้ายกับเธอเนี่ยจ้องอยู่ทำให้เธอเนี่ยหยุดทำพอหลุดมาจากภวังค์เนี่ยก็เห็นรอยคราบเลือดตรงนิ้ว แล้วก็มีรอยข่วนอีกแล้ว เธอไม่รู้ว่าเผลอไปข่วนตัวเองตอนไหน แต่ว่าเธอเนี่ยก็ป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งด้วยการตัดเล็บ ซึ่งในตอนนั้นนีน่าเนี่ยก็เห็นว่าเงาสะท้อนที่มาจากกระจกน่ะมันยิ้มอย่างชั่วร้าย วันต่อมาเธอก็ถูกรีลอยน่ะด่าเฉยเลย เขาบอกว่าลิลลี่น่ะเล่าให้เขาฟังหมดแล้ว ว่าเธอน่ะนินทาเขาว่าเขาน่ะเป็นคนที่เข้มงวดเกินไป เขาทำให้เธอรู้สึกกดดัน ถ้าไม่อยากแสดงน่ะก็ไปนอนอยู่ที่บ้านเลย เพราะจะให้คนอื่นน่ะมาแสดงแทน แต่ถึงแม้เธอจะปฏิเสธแต่ว่าเขาก็ไม่เชื่อ เธอเนี่ยก็เลยไปหาลิลลี่แล้วก็บอกว่าลิลลี่เนี่ยพูดมั่ว แล้วก็ใส่ไฟให้เธอเดือดร้อน พร้อมกับบอกว่าอย่ามายุ่งกับเธออีก และค่ำของวันนั้นนีน่าเนี่ยก็เล่าให้กับแม่ฟังว่าถูกรีลอยน่ะด่า แต่แม่เนี่ยก็คิดว่านั่นน่ะคือเรื่องปกติ ก็เลยเปลี่ยนมาถามว่าได้มีความสัมพันธ์กับลีลอยบ้างหรือเปล่า นีน่าเนี่ยก็เลยตอบว่าไม่ จากนั้นแม่ก็เตือนให้เธอระวังตัวหน่อย เดี๋ยวจะพลาดเหมือนกับแม่ พอนีน่าน่ะถามว่าแม่น่ะพลาดอะไร แต่ว่าเธอก็ไม่ตอบ จากนั้นลิลลี่เนี่ยก็มาหานีน่าที่บ้าน เธอน่ะบอกว่าเธอรู้สึกผิด ก็เลยอยากจะมาเลี้ยงเหล้าแล้วก็ขอโทษ และแม้ว่าแม่เนี่ยจะห้ามแต่ว่านีน่าเนี่ยก็ตามลิลลี่ไป พอมาถึงร้านเหล้าลิลลี่เนี่ยก็บอกกับนีน่าว่าเธอเนี่ยดูเครียดเกินไป ก็เลยแบ่งยาให้กับเธอ1เม็ด พร้อมกับบอกว่ายาน่ะช่วยให้คลายเครียดได้ และก็พาเธอน่ะล่องลอยไปกับจินตนาการ นีน่าเนี่ยก็เลยบอกว่าไม่เอาดีกว่า จากนั้นน่ะก็เข้าไปห้องน้ำพอมาจากห้องน้ำก็เห็นว่าลิลลี่เนี่ยแอบใส่ยาลงไปในแก้วเหล้า ก่อนที่ลิลลี่นั้นจะแนะนำให้เธอรู้จักกับทอมและก็เจอรี่ ลิลลี่เนี่ยก็เลยชวนเธออยู่ต่อแล้วก็บอกว่ามีหนุ่มๆน่ะรออยู่ตรงหน้า จะกลับไปหาแม่เพื่ออะไร นีน่าเนี่ยก็รู้ทั้งรู้ว่าโดนวางยาอย่างแน่นอน แต่ว่าก็หยิบเหล้าเนี่ยขึ้นมากิน หลังจากนั้นนีน่าเนี่ยก็หลอนยา และก็ไปนั่งกับคนในร้าน ต่อมาลิลลี่เนี่ยก็พาเธอมาส่งที่บ้าน และพอพ่อกับแม่เห็นเธออย่างนั้นเนี่ยก็รับไม่ได้ เธอก็เลยถามว่าทำอะไรมา นีน่าเนี่ยก็เลยตอบว่าเล่นสยิวกิ้วกับทอมและก็เจอรี่ จากนั้นก็ลากลิลลี่เนี่ยเข้ามาในห้องนอน เธอเนี่ยก็เลยบอกกับแม่ว่าไม่ต้องมายุ่งกับเธอ และก็จัดการชิงฉับโทรกับลิลลี่ ซึ่งระหว่างนั้นเธอก็เห็นภาพหลอนว่าหน้าของลิลลี่นั้นกลายเป็นหน้าของเธอ วันต่อมาน่ะนีน่าก็ตื่นสายไม่ไปซ้อม พอถึงโรงละครก็เห็นว่าลิลลี่นั้นมาเล่นเป็นหงส์ขาวแทน และพอนีน่าถามว่าเธอน่ะคิดจะมาแทนที่ฉันหรือเปล่า ลิลลี่เนี่ยก็เลยอธิบายว่าเดวิดน่ะอยากซ้อม เธอก็เลยมาเป็นคู่ซ้อมแทนให้ พอนีน่าถามว่าทำไมไม่ปลุกเธอขึ้นมาด้วย ลิลลี่ก็เลยบอกว่าเมื่อคืนน่ะเราไม่ได้นอนด้วยกัน สงสัยนีน่าน่ะน่าจะหลอนยา แล้วก็เก็บภาพของเธอเนี่ยไปช่วยตัวเอง ต่อมานีน่าเนี่ยก็ไปห้องตัดชุด ลิลลี่เนี่ยก็มาตัดชุดเหมือนกัน เธอเนี่ยก็เลยถามว่าลิลลี่เนี่ยมาทำไม อีฝ่ายเนี่ยก็เลยบอกว่ามาตัดชุดหงส์น่ะเตรียมไว้ เพราะเธอได้เป็นตัวสำรองของนีน่า พอนีน่าได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็ไม่พอใจ ก็เลยรีบไปหารีรอนแล้วก็บอกว่าอยากให้ลิลลี่เนี่ยมาเป็นตัวสำรองของเธออย่างนั้นเหรอ ลิลลี่เนี่ยพยายามจะแกล้งเธอเพื่อจะมาแทนที่ แต่ว่าลีรอนเนี่ยก็ตอบว่าใครๆก็อยากจะเล่นบทเป็นราชินีหงส์ขาว ถ้าเธอตั้งใจซ้อมแล้วก็คงไม่ต้องกังวลเรื่องลิลลี่ นีน่าก็เลยไปซ้อมคนเดียวจนดึก เธอน่ะส่องกระจกดูตัวเองเต้น แต่ภาพในกระจกเนี่ยก็ไม่เคลื่อนไหวตามเธอเลย และจังหวะนั้นไฟเนี่ยก็ดับลง นีน่าเนี่ยก็เลยเข้ามาถามหาคนที่ช่วยเปิดไฟทำให้เธอบังเอิญได้เจอกับลิลลี่และก็รีลอยที่กำลังมี something กันอยู่ แล้วหน้าของลีลอยเนี่ยก็กลายเป็นหน้าปีศาจ และจากนั้นนีน่าเนี่ยก็ไปหาเบธที่โรงพยาบาล พร้อมกับเครื่องสำอางและก็ที่ตะไบเล็บ เธอบอกว่าเธอขโมยเบธมาใช้ เพื่อจะได้เป็นคนที่สมบูรณ์แบบเหมือนกับเบธ และเธอเนี่ยก็ยังขอโทษที่แย่งบท ตอนนี้เธอเนี่ยเข้าใจแล้วว่าเวลาโดนแย่งบทน่ะรู้สึกยังไง เบธเนี่ยก็เลยตอบว่าตัวของเธอเนี่ยไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบจากนั้นก็นำที่ตะไบเล็บเนี่ยมาแทงหน้าของตัวเองนีน่าเนี่ยก็ตกใจอย่างมากก็เลยรีบหนีกลับบ้านพอมาถึงบ้านเนี่ยก็เห็นภาพหลอนของเบธเธอก็เลยรีบเข้าไปห้องนอนแม่เนี่ยก็เลยถามว่าเป็นอะไรนีน่าเนี่ยก็เลยบอกว่าไม่ต้องมายุ่งและจากนั้นก็ปิดประตูทับมือของแม่จนทำให้แม่เนี่ยต้องถอยออกไปทางฝั่งของนีน่าเนี่ยก็อยู่ลำพังในห้องแล้วก็เห็นว่ามีรอยขนนกออกมาจากรอยข่วนแล้วขาของเธอเนี่ยก็งอเหมือนกับขาของหงส์ทำให้หัวของเธอน่ะล้มฟาดกับขอบเตียงแล้วก็สลบไปต่อมานีน่าเนี่ยก็รู้สึกตัวอีกทีหนึ่งแล้วก็เห็นแม่นั่งเฝ้าอยู่เธอถามว่าตอนนี้กี่โมงแล้วเธอกลัวว่าจะไปแสดงไม่ทันแม่เนี่ยก็เลยบอกว่าไม่ต้องไปแล้วตอนนี้แม่โทรไปบอกรีลอยแล้วว่านีน่านั้นไม่สบายแม่บอกว่าตอนนี้เธอยังไม่พร้อมแต่ว่าเธอเนี่ยก็ไม่ยอมและเธอเนี่ยก็จะไปให้ได้พอแม่พยายามจะห้ามเธอเนี่ยก็หักข้อมือของแม่แล้วก็บอกว่าตัวของเธอเนี่ยคือราชินีหงส์พอไปถึงโรงละครเธอเนี่ยก็เริ่มแต่งหน้าแต่ว่ารีลอยเนี่ยก็บอกว่าไม่ต้องเต้นแล้วเขาให้ลิลลี่เนี่ยเป็นหงส์แทนนีน่าเนี่ยก็เลยบอกว่าในโปสเตอร์ละครเนี่ยเป็นรูปของเธอถ้าจะมาเปลี่ยนคนแล้วก็เขาอาจถูกมองในแง่ลบและนั่นก็ทำให้เขาเนี่ยยอมให้เธอขึ้นแสดงเขาก็ซิบว่าข้อจำกัดของคุณน่ะก็คือตัวของคุณเองจงทำลายข้อจำกัดนี้ทิ้งซะและจากนั้นเธอเนี่ยก็เริ่มแสดงองค์แรกผ่านไปด้วยดีแม้จะไม่ได้ตามมาตรฐานที่วางเอาไว้ส่วนองค์ที่2นะมีการผิดคิวเกิดขึ้นเดวิดเนี่ยยกตัวนีน่าขึ้นมาแต่ว่าเธอเนี่ยก็ลายตากับแสงไฟก็เลยทรงตัวไม่อยู่แล้วก็ร่วงลงมาพอมาหลังฉากรีลอยในกระดาษทั้งคู่ยับนีน่าเนี่ยก็เลยวิ่งกลับไปห้องแต่งตัวแต่ว่าก็เห็นลิลลี่เนี่ยกำลังแต่งตัวเป็นหงส์ดำลิลลี่เนี่ยก็เลยบอกว่าโชว์เมื่อกี้เนี่ยมันแย่มากเธอจะเล่นเป็นหงส์ดำให้เองแล้วหน้าของลิลลี่เนี่ยก็เปลี่ยนไปเป็นหน้าของนีน่านีน่าเนี่ยก็เลยจับลิลลี่ฟาดใส่กระจกและก็นำเศษกระจกน่ะมาแทงที่ท้องของเธอเมื่อเห็นว่าลิลลี่น่ะตายแล้วเธอก็เลยลากศพลิลลี่น่ะไปซ่อนแล้วก็กลับไปโชว์ต่อโชว์หงส์ดำของเธอได้รับเสียงชื่นชมอย่างมากพร้อมกับที่ดวงตาของเธอเปลี่ยนเป็นสีส้มและร่างกายบางส่วนเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนเป็นหงส์ดำและเธอเนี่ยก็ยังแอบไปหลังฉากเพื่อจูบกับลีลอยด้วยเมื่อโชว์จบลงนีน่าก็ไปห้องแต่งตัวแต่ว่าเธอก็ไม่เจอกับศพของลิลลี่แล้วหายังไงก็หาไม่เจอจากนั้นก็มีคนมาเคาะประตูซึ่งคนคนนั้นก็คือลิลลี่ลิลลี่นี่ก็บอกว่าโชว์เนี่ยเยี่ยมมากแล้วก็บอกให้เธอเนี่ยรีบแต่งตัวเป็นหงส์ขาวได้แล้วและนั่นก็ทำให้เธอเนี่ยงงว่าเมื่อกี้ตัวของเธอเนี่ยเป็นใครกันแน่พอรู้ตัวอีกทีก็มีเลือดไหลมาจากท้องแล้วนีน่าเนี่ยก็เลยลองทำดูแล้วก็เจอกับเศษกระจกแต่ว่าเธอเนี่ยก็ยังไปโชว์ต่อทั้งที่เลือดไหลไม่หยุดเธอเนี่ยขึ้นเล่นฉากสุดท้ายซึ่งก็คือฉากที่หงส์ขาวจะต้องฆ่าตัวตายเธอทิ้งตัวลงมาที่ฟูกและทุกคนเนี่ยก็ปรบมือชื่นชมแต่ว่าลีลอยเนี่ยก็เห็นว่ามีเลือดไหลมาจากตัวของนีน่าก็เลยบอกให้เรียกรถพยาบาลมาส่วนทางฝั่งของนีน่าเนี่ยก็พูดกับลีลอยสั้นๆว่าตัวของฉันน่ะสมบูรณ์แบบแล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงและเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างก็ลองมาคุยกันได้นะถ้าจะให้ผมพูดตามตรงนะครับส่วนตัวเนี่ยผมตีความไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับว่าหนังน่ะมันพยายามจะสื่ออะไรแต่ว่าถ้าจะพูดถึงความสมบูรณ์แบบการเปรียบเทียบความดีเป็นหงส์ขาวแล้วก็ความชั่วคือหงส์ดำเนี่ยก็พอจะสื่อได้นะครับว่าหนังเนี่ยต้องการให้เรายอมรับในความไม่ perfect ของตัวเองทุกคนนะฮะมีด้านมืดแล้วก็ด้านสว่างเหมือนที่ลีลอยเนี่ยบอกว่าบทหงส์ดำน่ะไม่ต้องการความ perfect เขาต้องการจะให้เธอเนี่ยเค้นด้านมืดของตัวเองออกมาให้หมดโดยที่ไม่เอาภาพลักษณ์ที่อยากจะให้โลกเห็นมาเป็นเกราะกำบังส่วนทางฝั่งของลิลลี่นะครับก็น่าจะเป็นตัวแทนของคนที่ชอบวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นคอยถากถางและก็ซ้ำเติมผู้คนและหลังจากที่นีน่านะครับแทงลิลลี่ตายเธอกลับมารู้ตัวทีหลังนะครับว่าเธอเนี่ยแทงตัวเองอาจจะเป็นการเปรียบเปรยนะครับว่าเธอเนี่ยได้ฆ่าตัวตนที่ต้องทำตามความคาดหวังของคนอื่นทิ้งไป และก็ยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง เพราะความ perfect มันก็คือความไม่ perfect นั่นแหละ เป็นหนังที่สื่อความหมายได้แบบล้ำลึกมากๆนะครับแต่มันก็ยังมีความเป็นหนังจิตวิทยาเนี่ยเข้ามาด้วย บางช่วงบางตอนนะครับก็เหมือนกับหนังผี และก็อาจจะน่ากลัวกว่าผีด้วย เพราะด้วยความที่ตัวหนังนะครับมีเอกลักษณ์ในการเชิงเปรียบเทียบที่มันเยอะมากๆนะครับ มันเลยเป็นการดูหนังที่ตื่นตาตื่นใจไปกับความอลังการ และก็ซ่อนความหมายแฝงให้กับเรานะได้มาตีความหมายกัน ที่สำคัญก็คือนะครับนาตาลีพอร์ตแมนเนี่ยเล่นได้สุดมากๆ และสุดท้ายนะครับตัวหนังเนี่ยก็ทำคะแนนจากเว็บไซต์ IMDb ไปได้ 8.0 คะแนน ส่วนทางฝั่งมะเขือเน่านะครับได้ไป 86%และหากใครชอบนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อจะให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน และไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ ถ้าหากใครที่อยากชมสปอยมังงะ ตอนนี้อ้วนน้อยซอย2กลับมาแล้วนะครับ เป็นช่องที่จะรวบรวมมังงะสนุกๆ โหดสยองขวัญ ดิบ เถื่อน และไม่ใช่มังงะแบบที่เราเคยทำมาก่อน เพราะการ return กลับมาในครั้งนี้ มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิม และไม่ใช่มังงะภาพขาวดำ มันคือมังงะภาพสี ที่พวกเรานั้นได้รังสรรค์กันมาอย่างเต็มที่ เพื่อจะให้เพื่อนๆและก็น้องๆนั้น ได้อรรถรสในการรับชมมากขึ้น ถ้าหากใครที่เป็นสายมังงะแล้วก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง